สวัสดีครับทุกคนผมอิงนะครับและในวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Mini World Block Art นั่นเองครับนะ ซึ่ง Mini World เนี่ย เกม Mini World เนี่ยมันก็จะคล้ายกับเกม Minecraft นั่นแหละครับนะมันก็จะต่างกันนิดๆหน่อยๆนั่นแหละ แต่ว่ามันก็จะเป็นเกมแนว Sandbox เหมือน Minecraft นั่นแหละครับนะซึ่งในวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Mini World เอาชีวิตรอดกันนั่นเองครับนะมา ซึ่งเกม Mini World เอาชีวิตรอดเนี่ยผมไม่ได้เล่นมาเป็นชาติแล้วนะผมนะเราเล่นไม่ถึงหรอกคือเกม Minecraft แบบผมเล่นอยู่บ่อยๆอ่ะน่าจะเล่นเกือบทุกวันเลยแหละมั้งนะฮะแต่ว่าเกม Mini World เนี่ยผมไม่ได้เล่น Mini World เอาชีวิตรอดมาน่าจะเป็นปีแล้วมั้งนะฮะ คือครั้งล่าสุดที่เล่นก็น่าจะประมาณ 2021 อ่ะนั่นแหละแต่นั่นคือยังไม่ได้เล่นลง YouTube ไงนั่นแหละ คือแบบผมไม่ได้เล่น Mini World เอาชีวิตรอดนานมากเลยน่าจะเป็นปีแล้วนะฮะคือทุกวันนี้ผมเข้า Mini World มาเพื่อเข้ามาในสวนตรงนี้เฉยๆนั่นแหละเพื่อเข้ามารับรางวัลในสวนแล้วก็เข้ามารับรางวัลในต้นไม้ตรงนี้เฉยๆนั่นแหละ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะตอน Mini World ID เก่าของผมอ่ะจริงๆแล้วอ่ะต้นไม้ผมมันไปถึงเลเวล7แล้วนะแล้วก็ในสวนผมอ่ะมันไปถึงเลเวล20แล้ว แต่ว่า อย่างที่ผมบอกคือ ถ้าใครจำได้ผมเคยบอกไปในคลิปMinecraft ชีวิตรอดคลิปที่24อ่ะที่ map ผมหายนั่นแหละ ผมเคยบอกไปแล้วว่า map มันหายเพราะว่าผมล้างคอมใหม่ไงข้อมูลในเกม Mini World ก็หายไปด้วยนั่นแหละซึ่งในสวนเนี่ยจะสังเกตตรงซ้ายบนนะ ปกติคือตอน ID เก่าผมอ่ะผมเล่นไปถึงจนถึงระดับ20แล้วแต่ว่าข้อมูลเกมมันหายผมก็เลยต้องมานั่งเล่นใหม่นะผมนะนั่นแหละผมเริ่มเล่นใหม่ตอนเดือนพฤศจิกายนนะผมนะนั่นแหละเล่นมา1เดือนจนตอนนี้ก็อยู่ระดับ8นะผมนะนั่นแหละโหเสียดาย ID เก่าผมกว่าจะเล่นถึงระดับ20ได้มันนานนะเว้ย จนตอนนี้เหลือแค่ระดับ8โหเสียดายแล้วก็เนี่ยข้อสัตว์ตรงเนี้ยตอนนั้นนะโหอัปเกรดไปถึงเลเวล3แล้วจนตอนนี้ต้องมาเริ่มเล่นตั้งแต่เลเวล1ใหม่อะแล้วกว่าจะอัพได้แต่ละขั้นมันยากมากเลยนะเว้ยคือแบบโหเสียดายเลย แล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็เหมือนกันเนี่ยโหผมรดน้ำต้นไม้ไปเรื่อยทุกวันจนถึงเลเวล7แล้วแบบเสียดายแบบข้อมูลเกมหายเลยแบบผมก็เลยต้องมาเล่นใหม่จนตอนเนี้ยผมเล่นมันเดือนนึงแล้วเพิ่งจะเลเวล2เองคือแบบโหชีวิต อ่ะช่างมันเถอะเรื่องสวนเราอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันเลยเท่านั้นมาในคลิปนี้ครับผมจะไปเล่นเกม Mini World เอาชีวิตรอดกันเองครับนะซึ่งและ Mini World เอาชีวิตรอดเนี่ย จะมีแค่3คลิปนะผมนะคือมันจะมีน้อยเพราะว่าคือตอนเนี้ย ผมอัดคลิปนี้วันที่8ธันวาคมแล้วผมเหลือเวลาอีกแค่ไม่ถึง4วัน ผมเหลือเวลาแค่ไม่ถึง4วันแล้วมันก็จะจบปีนี้แล้วผมอยากให้มันจบภายในปีนี้เลยนะผมขออนุญาตเล่นแค่3คลิปก็แล้วกัน ก็คิดซะว่าไอ้ที่ผมเล่นแค่3คลิปก็คิดซะว่าผมทดลองเล่นก็แล้วกันยังไม่ได้เล่นแบบจริงจังนั่นแหละเดี๋ยวผมค่อยไปเล่นแบบจริงจังหลายๆคลิปตอนปีหน้านะผมนะนั่นแหละอ่ะในปีนี้ก็เล่นแค่3คลิปก่อนก็แล้วกันคิดซะว่าเป็นการเล่นแบบทดลองแล้วกันนะผมนะเพราะว่าผมไม่ได้เล่น Mini World ชีวิตรอดนานมากผมไม่ได้เล่น Mini World ชีวิตรอดน่าจะประมาณแบบ ผมน่าจะไปเล่น Mini World เอาชีวิตรอดแบบผมน่าจะไม่ได้เล่น Mini World เอาชีวิตรอดมาเป็นปีแล้วนะฮะนั่นแหละมานี่คือการกลับมาเล่นในรอบปีนะผมนะ สร้างโลกใหม่ก็กดอะไรว่าจำไม่ได้แล้ว อันนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหม อ่ะคือตรงไอ้เลข646070อันนี้ไม่ต้องสนใจนะผมแค่ตั้งเล่นๆนะผมนะ มาเริ่มเลย ซึ่งมันก็เหมือน Minecraft นั่นแหละนะมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากหรอก โอเคแล้วกดไง โอเคนี่อ่ะ ซึ่งเกิดที่ไหนวะเนี่ย นั่นแหละอ่ะก็ คือเราก็ควรจะดู quest ทางซ้ายนะผมนะนี่ทางซ้ายมันจะมี quest อยู่ก็คือเนี่ย ถ้าเราไม่รู้จะต้องทำอะไรเนี่ยเราให้ทำ quest เลยนะครับ ถ้าเราไม่รู้ว่าจะทำอะไรเนี่ยให้เราทำ quest เลยนะครับผมนะ อ่ะตัดไม้เลยฮะ ก็เห็นไหมเริ่มต้นมาก็ตัดไม้แบบนี้นะมันก็เหมือนเกม Minecraft นั่นแหละครับนะเพียงแต่ว่ามันก็ต่างกับ Minecraft นิดๆหน่อยๆนะฮะ นั่นแหละก็ตัดไม้ซึ่งแบบ ว่ะผมไม่รู้ว่าเขาแก้หรือยังยังไม่แก้อีกนะบางคนบอกอะไรเหรอพี่ คือผมเคยเล่น Mini World ชีวิตรอดมาก่อนหน้านี้แล้วผมจำได้อย่างหนึ่งเลยเป็นสิ่งที่น่ารำคาญมากคือเวลาตัดไม้เนี่ยแทนที่ไม้มันจะหล่นลงมาตรงแต่ไม้มันชอบกระเด็นออกด้านข้างซึ่งเขาก็ยังไม่แก้สักทีนะฮะแหม่เซ็งเลย อุ้ย เอ้ยเดี๋ยวนี้ผมเกิดมันได้แถวๆป่า jungle นี่เอ้ยมันดีไหมเนี่ย ป่า jungle มันมีลิงที่ชอบขโมยของนี่ถ้าจะไม่ผิดอ๋อตรงนี้เป็นไอ้นี่ผมรู้จักอยู่ อ๋อโอเค ได้ quest มาแล้วก็ไหนหินวะเขาบอกให้ทุบหินบนพื้นแล้วตอนนี้อ๋อโอเคกำลังจะบอกว่ายังไม่เจอหินเลย แล้วก็ item นี้คืออะไรอ่ะ อุปกรณ์ฉายภาพโฮโลแกรม โอ้อยากเรียนวิธีการคำนวณ ทุบหินพื้น โอเคเสร็จเรียบร้อยนะฮะอ่ะ quest เราเสร็จแล้วหนึ่งนะฮะ แล้วก็เขาให้เอาไม้เล็กๆจากกิ่งไม้เหรอ กิ่งไม้ก็ ใช่เหรอวะ กิ่งไม้หรืออะไรหรือใบไม้ แต่ผมจำได้ว่าทุบใบไม้แล้วมันมีโอกาสได้กิ่งไม้ด้วยใช่ปะ ใช่ไหมเนี่ย อะไรเร็วอ๋อนี่อันนี้ขวานเร็วกว่า ไม่ใช่มันได้แต่ใบไม้อ่ะ ช่างมันเถอะนะ โอเคเดี๋ยวผมขอไปตั้งหลักอุ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ มันมีพืช รูปผลไม้เฮ้ยเอ้ยเอ้ยนี่อันนี้คือฐานใช่ไหม ไม่รู้นะจำไม่ได้เดี๋ยวผมขอมาตั้งหลักตรงนี้แล้วกันนะ พื้นที่ก็ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ ไอ้นี่ทำไงคลิกเหรอ อุ้ยเดี๋ยวอ๋อ อ่ะแล้วก็คือในเกมนี้ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมน่าจะมีปัญหาไปแล้วออกปุ๊บอ้าวคือมันมี cursor โผล่ขึ้นมาแล้วมันไม่ยอมหันตามวิธีการก็คือให้กดตัว X นะฮะ นี่ให้มันขึ้นอันนี้ขึ้นมาแล้วก็กดอีกทีนึง ปึ๊บนี่มันจะกลับมาเหมือนเดิมแล้ว อ้าวเวรละกดอะไรวะเนี่ย อ๋อไม่มีอะไร โอเคมาเรามาเริ่ม craft ของอะไรดีกว่า ซึ่งมันเล่นยังไงผมก็จำไม่ค่อยได้อ๋อนี่ต้อง craft นี้ใช่ไหม อ้าวอ๋อ อุ้ย เอาไอเนี่ยมาค้าเป็นอ๋อ อ้าวไม่ใช่นี่หว่า รับไม้เล็กๆจากกิ่งไม้กิ่งไม้ไหนวะ ไหนว่ากิ่งไม้ผมยังไม่เห็นเลย นี่คืออะไรเนี่ยเริ่มเล่นเอาชีวิตรอดคืนแรกก็มั่วแล้วผมเนี่ย หรือมันมีโอกาสได้จริง ผมว่าแบบนี้น่าจะไม่ค่อยดีแล้วนะฮะเราเปลี่ยนแบบดีไหม เปลี่ยนแบบดีกว่า โอเคขออนุญาตเปลี่ยนแบบนะฮะ ยังไม่ทันอะไรเลยก็ได้เปลี่ยนแบบแล้วโถย อ่ะลบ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 แหม คือมันเกิดในที่ที่ไม่ค่อยดีไง ผมอยากได้แบบเนี่ยแบบเนี้ยที่โล่งๆแบบเนี้ย เนี่ยแหละดีเลยอุ้ย ตกใจหมดอะไรอะอยู่ดีๆก็ขึ้นมา เดี๋ยวนะที่นี่ที่ไหน แล้วนี่คืออะไรเฮ้ย สถานที่ดีใช่ไหมเนี่ย มันดูดีอะ เฮ้ยเหมือนหมู่บ้านวิลเลจเจอร์ในเกม Minecraft เลยอะเฮ้ย โอเคนี่แหละ เฮ้ยนายคือใครขอคุยด้วยหน่อยสิ นาย เราคุยกันได้ไหมเราตีกันได้ไหมไม่เอาไม่อยากตีนายคือใครนาย โอเคเดี๋ยวยังไม่ต้องตัดไม้แล้วกันเดี๋ยวเรามาสำรวจตรงนี้กันหน่อยแล้วกันว่าโอ้โห ทุ่มหายแล้วก็ โอเค ไม้เรียกตะกิ่งนี่ใช่ไหมกิ่งไม้ นี่ มันต้องอันนี้ไอ้บ้าเอ้ยเมื่อกี้ผมไปเกิดในไบโอที่มันไม่ได้กิ่งไม้ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมมัน เฮ้ยผมเพิ่งเคยเห็นหมู่บ้าน คืออย่างที่บอกไม่ได้เล่นเอาชีวิตรอดมันเป็นปีแล้วว่าไม่รู้มันเพิ่มมาตอนไหนด้วยซ้ำ เราขโมยของเลยได้ไหมขโมยเลยขโมย มันคืออะไรบ้างเนี่ย นี่คือไม่รู้เรื่องอะไรเลยจริงๆเนี่ย อู้กล่องเก็บของ ไม่มีของเลยเลย แมวเหอะไอเราก็นึกว่ามันจะมีของให้ มันคือสถานที่อะไรวะเนี่ย อย่างที่บอกไม่รู้เรื่องเลยเลย ก็นะเข้าใจก็ด้วยไม่ได้เล่นเป็นปีแล้วจ้ะ ขึ้นบนหลังคาแล้วไง ว่ะมันดูเป็นหมู่บ้านว่ะจริงเอ้ยไม่ <laughs> เสียเลือดเลย นั่นคืออะไรอุ้ยของขวัญเริ่มต้น อ๋อมันมีเอฟเฟกต์ตอนเริ่มต้นให้เนาะถ้าจะไม่ผิด ไม่เล่นนานแล้วอะนะฮะ นี่คืออะไรอะ อ๋อก็ต้นไม้นั่นแหละแล้วทำไมมันเป็นแบบนี้วะ มันกด shift ตัดได้ไหมไม่ได้ดีกว่าสงสัยเล่นไมค์ครับมาแบบไหนกด shift ตัด โอเค เดี๋ยวผมว่าเราไป ตัดไม้กันดีกว่าเปิดกระเป๋าว่าทำขวานหินขวานหินก็อยู่ในตัวเรานี่หว่า แต่เขาให้เราทำไง เราเกิดตรงแถวนี้นะเป็นสถานที่ที่แบบ ค่อนข้างดีนะอุดมสมบูรณ์ใช้ได้มันเป็นหมู่บ้านจริงแหละนะ เนี่ยดูแล้วก็น่าจะเป็นหมู่บ้านนะ มี เอ้ยผมลืมไปเก็บข้าวมันเก็บไปแล้วอะ เอ้ยปลูกคืนดีมาก โอเคเราจะอยู่กับนายนะ โอ้ มันมีอะไรบ้างวะเนี่ย นี่คือไม่รู้เรื่องเลยนะ เฮ้ยเขาเก็บของในกล่องว่ะ อันนี้อะไรเตียงเหรอ ใช่ไหมเนี่ยอันนี้เอ้ยเตียงมันคือเตียง เฮ้ยน่าสนใจอะที่เนี่ย ขโมย <laughs> ขโมยสิครับรออะไร ส่วนเตียงผมขอด้วยเพราะว่า น่าจะจำเป็นนะฮะเราเอาเตียงมาด้วยดีกว่าแล้วก็มันมีอะไรที่ต้องใช้อีกไหม ข้างบนนี้ก็ไม่น่ามีอะไรใช่ไหม โอ้ยได้ของเฮ้ย นี่เป็นการเริ่มต้นเล่น Mini World ชีวิตรอดที่ดีมากเลยเนี่ยสำหรับผม ไม่เคยเล่นดีขนาดนี้มาก่อนเลย เกิดมาตรงหมู่บ้านเลยจ้า คือหมู่บ้านมันอาจจะไม่ได้หายากก็ได้แต่ว่าคือผมคงทึ่งไปเองแหละ อันนี้เป็นที่ให้อาหารสัตว์นะฮะเนี่ยรางป้อนอาหารสัตว์เราไม่ต้องขโมยทุกอย่างก็ได้นะฮะ <gasps> ของเพียบเลย สุดยอด โอเคโอเค ว้าว เฮ้ยของดีนะเนี่ย นี่คือเตาเผาสินะโอเค เดี๋ยวผมขอสำรวจแถบพื้นที่แถวนี้ให้หมดก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปนี่อ่ะ เนี่ยโอ้เนี่ยมีสถานที่ดีๆเพียบเลย เดี๋ยวผมขอสำรวจพื้นที่แถวนี้ให้หมดก่อนนะ แล้วใครเอากิ่งไม้ไว้ตรงนี้เนี่ย นั่นแหละเดี๋ยวผมขอสำรวจพื้นที่ตรงนี้ให้หมดก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเริ่มตัดไม้สร้างที่อยู่กัน คือจริงๆเราอยู่ในนี้ก็ได้นะ โห เตียงเพียบเลยว่ะเอ้ยเตียงนี้สวยกว่า ขอเตียงนี้ดีกว่า แลกกันนะ แลกเตียงกันนะ แลกเตียงกันโอเค เนี่ยเตียงนี้ดูดีกว่าแล้วก็เอา นั่นแหละโอเค ชั้นบนมีอะไร มันน่าจะมีกล่องเก็บของที่แบบมีของให้เราเนาะมันก็แบบไม่ค่อยมีอะไรเลย แต่ก็ไม่เป็นไร ไม่ว่ากัน นี่เราขโมยของ ใครแบบผมเชื่อว่าหลายคนที่เจอหมู่บ้านก็แบบเนี่ยก็จะขโมยของนี่แหละ ช่วยบอกผมใครรู้ช่วยบอกผมด้วยนะว่าตรงนี้มันคือสถานที่ที่ดีหรือเปล่าไอหมู่บ้านเนี่ย โอ้ เฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ย ขอหน่อยละกัน เขาจะมาตีเราไหมเนี่ยเราขโมยแบบเนี้ย ไม่หรอกมั้ง เขาตีแล้วก็หนี <laughs> โจ ทำไมเกรียนอย่างนี้วะเฮ้ยไม่เราปลูกคืนให้ด้วย นี่ นี่ดูนะดูเราปลูกคืนให้ด้วยเราเป็นคนดีฮะคือผมเวลาผมเก็บผมก็จะชอบปลูกคืนให้ด้วยเนี่ยแหละ โอเคปลูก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 โอเค นี่เราปลูกคืนให้แล้วนะ โอ้โหมันคือแล้วเนี่ย คือผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ว่ามันแบบ เอ้ยที่มันฝรั่ง โอ้ ไม่มีของก็เอามาเพราะกล่องเก็บของมันจำเป็น ทำไมทางเข้ามาหลายทางจังเลยเนี่ย ไอ้ขนมปังข้าวสาลี เยี่ยมไปเบย เดี๋ยวมันมีอะไรนี่ คือในคลิปแรกก็อาจจะยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เพราะว่าคือแบบ เขาเรียกว่าแบบทดลองเล่น คือเดี๋ยวนะเอาอันนี้เก็บ อ๋อ มันคือพ่อค้าคือมันก็คล้ายๆกับวิลเลจเจอร์ใน Minecraft นั่นแหละแต่ว่านี่มันแค่มัน อุ้ยเลือดรถ อ๋อคือมัน จริงๆแล้วมันก็คล้ายๆกับพ่อค้าใน จริงๆแล้วมันก็คล้ายๆกับพ่อค้าแบบมันก็คล้ายๆกับวิลเลจเจอร์ในอ้าวเวนอะไรวะ ทำไมผมติดสถานะ เหนื่อยละอ๋อโอเคมันเหนื่อย ต้องกินอาหารใช่ไหมโอเค โอเคได้เรียบร้อยนะฮะ มันก็เหมือนกับพ่อค้าเอาชีวิตไม่ใช่มันก็เหมือนพ่อค้าใน Minecraft นั่นแหละครับนะเพียงแต่ว่าอันนี้มันแค่อยู่ใน Mini World เฮ้ยดีอ่ะแล้วมันเจ๋งดีอ่ะสถานที่มันแบบ มันสวยนะ มีเยอะแยะมากมายเลยจริง มีกล่องก็มานะ ทางเข้านี่ก็เอ้ยเดี๋ยว ตอนแรกผมดูอ๋อคนละห้องกันนี่หว่า โหเตียงเยอะอะ แต่เตียงเราเอาไปแค่เตียงเดียวก็พอเราจะเอาไปทำไมเยอะแยะ สองเตียงนั่นแหละ เอาไปสองเตียงพอมันไม่ต้องไปเยอะมาก ยังไงก็ต้องขอบคุณนะที่ให้เราขโมยของ ไม่ได้ขโมยเขาเรียกว่าขอ ถ้าทุบทำร้ายข้าวของขนาดนี้ก็ไม่ต้องเรียกว่าขอก็ได้นะฮะ เอาของข้างบนไม่มีนี่หว่า เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยหายมันดอกของให้เราหน่อยสิ เออ ไปไหนอะข้างหลังเนี่ย อู้ เฮ้ยมันดีนะเนี่ย แต่มันไม่ค่อยมีของอยากให้มันเหมือนไมน์คราฟที่มันมีกล่องเก็บของแบบมีของเยอะๆอะ เนี่ยกำลังจะมืดพอดีเลยเรามีเตียงด้วย ดีอุ้ย เฮ้ยแล้วตรงนี้มีที่ teleport นี่เดี๋ยวนะถ้าจะไม่ผิดในตัวนกกระจอกที่เราใช้แตงโมได้ปะ มันหลับเหรอ มันตามเราไหม ไม่ตามเหรอ ผมเคยดูคลิปช่องพี่แท็กอยู่อะแท็กเกอร์4826อะเขาใช้อะไรวะหรือว่าเขาใช้กระบองเพชรกินกระบองเพชรเหรอไม่รู้อะ นี่ตรงนี้มีสถานที่ในการ warp ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้มันสามารถเนี่ยมันสามารถ warp ไปโลกอันอื่นได้อันนี้คือโลกปกตินะอันนี้คือโลก famous อันนี้คือดาวโฮลัสนะผมนะนั่นแหละซึ่งก็เปลี่ยนมาไหมครับอันนี้ก็คือโลก overworld อันนี้ก็คือ Nether อันนี้ก็คือ The End นั่นแหละก็ประมาณนั่นแหละ เอาออกออกออกโอเค เดี๋ยวนอนก่อน อะไรวะ ฮะ คำเตือนนอนกลางทะเลทรายอ๋อไอ้บ้าเอ้ยดีนะผมอ่านก่อน นอนกลางทะเลทรายไม่ได้อีก ถ้านอนกลางทะเลทรายไม่ได้เราก็ไปนอนที่อื่นก็ได้วะ ไม่แคร์หรอก แล้วผมเกิดตรงไหนวะอ๋อโอเค คือดูตรงแผนที่ฮะ ตรง ไม่มีอะไรฮะคือพอดีผมตกใจนิดหน่อยมันมีอะไรมาหน้าบ้าน คือดูตรงแผนที่ฮะในแผนที่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยนอนก่อน อ๋อก็นึกว่าใครยืนอยู่ตรงนั้นตัวเรานี่หว่า โอเคโอเค คือในแผนที่เนี่ยถ้าเกิดว่ารูปปีกนางฟ้าอยู่ตรงไหนนั่นคือจุดเกิดนั่นคือจุดเกิดของเราและถ้าเกิดว่าเรานอนเนี่ย มันอ๋อไม่นับดีกว่าโอเค แล้วก็จุดไหนที่มีรูป ดาวเสาร์เนี่ยก็คือตรงนั้นเป็นจุด teleport นะจุด warp นั่นแหละ เดี๋ยวผมจะตั้งถิ่นฐานตรงแถวนี้แล้วกันนะฮะตรงนี้แหละ โอ้ทำไม ทรุดลงร่างกายทรุดโทรมกินอาหารด้วยฟื้นฟู แล้วทำไมมันไม่ค่อยแบบ ต้องกินอะไรมันถึงจะฟื้นฟูวะ เนื้อเหรอ มันเพิ่มน้อยอ่ะไอพวกผลไม้มันเพิ่มเลือดดีใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดอ๋อไก่ไง เพิ่มเยอะเลยดีเลยนี่เต็มเลยโอเคดีงาม เนี่ยเดี๋ยวก็กินแตงโมเพิ่ม ปึ๊บ โอเคเต็มเปลี่ยนทุกอย่าง ได้เมล็ดมาด้วยนะฮะ ก็โอเคเก็บไว้ก่อนมาเรามาเริ่มตัดไม้กันเลยดีกว่า จะได้แบบ คือไม่สร้างบ้านหรอกผมอะ สำหรับผมผมก็ไปเนี่ยเอา ผมไม่สร้างบ้านหรอกผมก็จะขุดแบบ ขุดอยู่ใต้ดินเอาอะนั่นแหละผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ทำเหมือนกันแบบนี้แหละ อุ๊ยอุ๊ย ถ้าจะไม่ผิดนะกิ่งไม้มันมีความจำเป็นด้วยใช่ไหม ทำไมมันดูตัดได้ไม่ค่อยไกลแฮะ ไม่เหมือน Minecraft เลยอะ Minecraft ตัดได้ไกลกว่านี้อีกนะ เอ้ยแต่มันก็ฟินดีนะแบบตัดได้เยอะแบบเนี้ย โอ้โห เดี๋ยวขอตัดไม้แป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวนะมันตัดไม้แล้วมันได้ของไหมเนี่ยถ้าไม่ใช้ขวานอะมันได้ของไหม อ๋อได้โอเค อุ้ยอะไรอะ ได้ quest ใหม่อีกแล้ว เดี๋ยวนะ เราต้องทำ quest เปิดกระเป๋าเพื่อทำขวานหินโอเคเราต้องทำขวานหินอ๋อนี่ไงโอเค มันคัดในตัวได้เลยนะฮะต่อไปเราก็ต้องสะสมไม้ซึ่งเรามีไม้ไหมเนี่ย นี่มันมีรางวัลด้วยนี่ สะสมไม้ก็นี่ไงเดี๋ยวทิ้งโอเค ปึ๊บเก็บโอเค คือในเกมนี้เราสามารถตั้งค่าปุ่มได้นะสำหรับบางคนที่แบบอาจจะไม่ชินกับการที่แบบ เล่น Minecraft มามันต้องกดปุ่ม Q เพื่อโยนใช่ไหมนั่นแหละแต่ว่าในเกมนี้มันต้องกดปุ่ม ตอนแรกมันไม่ใช่ปุ่ม Q นะแต่ผมไปปรับตั้งค่าในปุ่มลัดตรงเนี้ยไปตั้งค่าให้มันเป็นตัวที่ท่านผู้ชมต้องการอะต้องการตัวอะไรก็เอาตัวนั้นนั่นแหละ เขาให้ สร้างและวางไม้กระดานโอเคก็ต้องวาง ก็ต้องสร้างไม้กระดาน แล้วก็วางปึ๊บโอเคแค่นี้นะ สร้างอีเตอร์หินโอเคฮะอีเตอร์หินก็คือมัน craft ได้ตัวได้เลยไงนะ มันก็ดีแหละ สร้างแท่งอะไรวะ อุ้ยสร้างได้ด้วย craft นั่นแหละ ก้อนหินใต้ดิน เก็บก้อนหินใต้ดินโอเคอ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มขุด หยุดเอ้าเดี๋ยวเก็บของให้หมด เนี่ยโอ้โหผมตัดไม้ตรงนี้เนี่ยตัดไม้ตรงนี้แต่กระจายมาไกลเกินอ่ะ ข้อเสียของเกมนี้ก็คือเงี้ยแหละ เดี๋ยวผมขุดเลยแล้วกันโอเคอ้าวมันต้องใช้ shovel สินะ หินมีคม มันไม่ค่อยมีก้อนหินที่เราผมขุดเลยอ่ะ เฮ้ยมีฝ้ายด้วยดีงาม โอเคขุดหินก่อนโอเค ได้มาแล้วแล้วก็ ครับอีเตอร์ ไม่ใช่อีเตอร์พลั่วโอเคฮะ โอ้โหขยะ เพียบเลยว่ะ มาเดี๋ยวผมจะขุดอยู่ตรงนี้แหละ อ่ะตรงนี้แหละโอเค เนี่ยนี่คือบ้านของผมนะฮะผมจะอยู่ข้างในนี่แหละ โอเคครับได้แล้วนะฮะ นี่ครับ ตัวคราฟที่ไม่สมบูรณ์วางรูปปั้นหิน รูปปั้นหินเหรอ รูปปั้นหินหาไงอ่ะอ๋อโอเค ใช้หินหัวก้อนก็ใช้หินไงใช้หินทำรูปปั้นหินก็ไม่ผิดโอเควาง ทุบก่อนโอเค แล้วกำจัดหมูป่าไหนหมูป่าวะผมยังไม่เห็นเลย ประตูคราฟยังไงเดี๋ยวนะตัวคราฟใช้ไงอย่างนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราควรจะขุดให้พื้นที่มันกว้างๆโอ้ยของก็เต็มตัวชีวิตมีอะไรดีไหมเนี่ย เดี๋ยวขอขุดพื้นที่กว้างๆแป๊บนึงนะฮะ โอเคประมาณนี้ก่อนก็แล้วกันนะมาใช้เวลาขุดค่อนข้างนานนะฮะเนี่ย อ่ะได้มาแล้วก็เดี๋ยวผมค่อยไปขุดนอกรอบอีกทีนึงนะฮะ ตอนนี้มันน่าจะมืดแล้วใช่ไหม โอเคมืดแล้วนั่นไงหมูป่าใช่ปะวะไม่รู้อะ ต้องใช้นี่สิโอเคฮะ ไหนหมูป่าวะ อันนี้ใช่หมูป่าปะ มาสิมาสิไม่กลัวหรอกเว้ย ใช่แล้วก็เกม Mini World เนี่ยมันจะดีกว่าเกม Minecraft อย่างหนึ่งตรงที่ว่าคือมาตีรั้วได้เลยไงคือถ้าเป็นเกม Minecraft คือแบบ คือถ้าเป็นเกม Minecraft แบบมันไม่สามารถแบบตีรั้วได้ไงมันต้องรอมันชาร์จไงนั่นแหละ ซึ่งโอเค ถ่าน มืดนิดนึงนะแปะไฟโอเค ผมยังหานี่ไม่เจอเลยหมูป่าจะได้เอา quest นั้นออกไปสักที อันนั้นมันเป็น ตัวนั้นใช่ไหม เอาตาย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  แกใช่ไหมหมูป่า ใช่จริงด้วยไอ้นี่คือหมูป่า เฮ้ยแล้วไปโจมตีอูฐมาทำไม โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมจะตายแล้วผมดูเลือดผมสิ เอาผมว่าตายเลยดีกว่า แล้วฟื้นคืนชีพใหม่เกม Mini World มันดีกว่าเกม Minecraft ตัวที่ว่าคือถ้าเราตายเนี่ยสามารถฟื้นคืนชีพได้โดยใช้ดาวนะฮะสังเกตตรงดาวอะตรงแบบแถบเลเวลข้างล่างตอนนี้ผมมีดาว12ดวงนั่นแหละก็การฟื้นชีพหนึ่งครั้งก็ใช้ดาว1ดวงนั่นแหละเกมนี้มันดีตรงที่ว่าคือมันสามารถฟื้นคืนชีพมันสามารถ เกมนี้มันดีตรงที่ว่าคือถ้าเราตายเนี่ยเราสามารถฟื้นคืนชีพได้นะฮะมันดีตรงนี้แหละ ตีเลย ยิงปึ๊บนั่นแหละ โอเคอ่ะก็ ถ้าเกิดใหม่ของก็จะหายแต่ถ้าใช้ดาวปุ๊บอ่ะ ก็จะฟื้นคืนชีพอยู่ที่เดิมแล้วก็ของจะไม่หายนะฮะ เฮ้ยพังประตูเราอีกไอ้บ้านี่จริงๆเมื่อกี้ก็แอบได้ยินเสียงอยู่นะแต่ไม่คิดว่ามันจะมาพังประตูจริงอะ ในคลิปแรกนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมากตกใจ โอเคเดี๋ยวผมสงสัยตรงนี้คือค้อนนี่มันใช้ไม่ได้แล้วเหรอ แต่ก่อนจำได้นะว่ามันต้องใช้ค้อนนั้นด้วยอะ จำได้เนี่ยค้อนเนี่ย แล้วเราอยากจะอัปเกรดโต๊ะนี่ทำไงอะ แล้วมันสูบค่าหายไปโดนปะ เอาไว้ช่างมาเถอะนะฮะ อ่ะเก็บของมาก่อนแล้วกัน โอเค อ่ะก็ในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะฮะ อ่ะโอเคฮะ อ๋อเดี๋ยวโอเค โอเคครับโอเคโอเคจะโอเคกี่รอบเนี่ย โอเคครับทุกคนยังไงก็ตามแล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันครับและนี่นะครับนั่นคือคลิป Mini World เอาชีวิตรอดคลิปแรกนะก็ ถามว่าเริ่มต้นได้ดีไหมคือมันก็ดีแหละนะฮะ คือมัน ถามว่าเริ่มต้นเอาชีวิตรอดได้ดีไหมก็ดีนะเจอหมู่บ้านด้วยแล้วก็แบบมีเตียงนอนอะไรเงี้ยคือจริงแล้วติดต่อมาคือจริงแล้วเตียงนอนมันต้องใช้ฝ้ายในการ craft นะแต่ว่าโชคดีผมเจอหมู่บ้านเนี่ยเลยหาเตียงได้ง่ายเพราะว่า จริงจริงๆแล้วช่วงแรกฝ้ายมันจะหายากนะนั่นแหละแต่ว่าโชคดีที่ผมเจอหมู่บ้านนะผมนะนั่นแหละอะและนี่นะครับนั่นคือคลิปไปครับช่วยรอดคลิปแรกของผมนะผมนะโอเคฮะยังไงก็ตามแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมนะสวัสดีครับบ๊ายบาย